สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับ
ด้านซ้าย ด้านหน้า
แล้วกูไปเปิด
เดี๋ยวเราไปฟังก่อนตัวนึง นางฟ้าคนไหนสวยๆส่งเสียงดังๆให้ได้ไหมจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านซ้ายด้านหลังพร้อมแล้วโอเค
สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมเขามาเพจแก๋วนะครับเนาะ นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปช่วยน้ำท่วมที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดแล้วก็ท่าพระนะครับผมในเขตจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังหวัดขอนแก่นด้วยครับเด้อนะครับพี่น้องเขามาแล้วฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มาคือเก่าครับผมนี่ครับท๊อปมอซอ
เรื่องพอกันล้างหม้อขอนแก่นครับ
เอ้ยเปิดแล้วบ่5 ขวบนะครับว่ามันเปิดแล้วนะครับเนาะนะครับ นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับนะครับสวัสดีครับตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับผมเข้าสู่เขตอำเภอโกสุมพิสัยและก็ท่าพระจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะ นะครับท่าพระจังหวัดขอนแก่นน้ำและก็โกสุมพิสัยน้ำนะครับผมได้เตรียมน้ำนะครับแล้วก็เป็นสาธารณูปโภคของแห่งพวกนี้นะครับ พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีหน่วยงานเข้าถึงเราก็จะเดินทางเข้าไปช่วยเหลือนะครับ เราได้ประสานทีมเรือไว้เรียบร้อยนะครับของมูลที่เมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมได้ ไปเบื้องหน้างานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกาสู้ๆนะครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ เราจะเดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอีกสักครู่นะครับจะออกเดินทาง นะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับคาดว่าสิฮอดประมาณพุทธละจัก 3-4 โมงแรงเนาะครับเนาะ ให้ทีมงานได้เตรียมตอนนี้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งอยู่นะครับเป็นถุงยางชีพนะครับ เพื่อประทังชีวิตเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้างานเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดอีกเทื่อนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ แน่จังสีบ่มีคนเบิ่งว่าซั่นแม่นอยู่ครับผมก็บ่เป็นหยังครับคนที่เบิ่งก็คือคนที่ได้รับการช่วยเหลือนั่นแหละครับผมผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะครับเดี๋ยวผมสิไปไลฟ์สดอยู่หน้างานอีกเทื่อนึงเนาะครับสิเข้าซอยเหลืออำเภอโกสุมพิสัยนะครับแล้วก็ท่าพระเนาะครับเนาะเขตที่ถูกน้ำท่วมเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับผมมื้อนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับผม